หวานหวานหอมหอมกลมกล่อมมาด้านนี้กันเลยจ้า วันนี้มีอาหารอร่อยมาเสิร์ฟพี่ๆเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ รับประทานอาหารให้อร่อยต้องใจเย็นๆ นี้ เรามีหมูหวานแบบละลายในปากมานำเสนอพี่ๆเพื่อนๆแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆที่รักทุกท่านค่ะ Hello my friend พี่ๆเพื่อนๆท่านใดที่คิดถึงพี่ Sribal นะคะ วันนี้โชว์หน้าโชว์ตากันเลยละค่ะ พี่ Sribal แม่บ้านตะมุตะมิอากุอากิ จะมาทำกับข้าวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะคะ เราไปติดตามชมกันเลยนะคะ ตามมาชมกันเลยนะคะ หมูหวานแบบง่ายๆ ง่ายจริงๆค่ะพี่ๆเพื่อนๆ มีหมู3ชั้นนะคะ พี่ Sribal ซื้อมา110 บาท เอาส่วนที่เป็นท้องนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็มีหอมแดงหอมแขกนะคะ ผสมกัน หอมแดงก็ จะมีกลิ่นฉุนหน่อย แล้วก็หอมแขกเขาจะมีรสหวานนะคะ นี่ค่ะทุกอย่างเราพร้อมแล้วนะคะ มีหมู3ชั้น มีหอมแดงมีน้ำตาล ที่แน่ๆพี่ Sribal มีน้ำมันหมูค่ะ มาแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆมาทำกับข้าวกันนะคะ วันนี้พี่ Sribal ใช้น้ำมันหมู มาผัดหอมแดงนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ซึ่งหอมแดงหอมแขกพี่ Sribal ก็ใช้ผสมกันนะคะ นี่ค่ะ เปิดไฟอ่อนๆไว้ก่อน ให้น้ำมันหมูละลายดีก่อน แล้วก็น้ำมันเขาก็ค่อยๆร้อนนะคะ เอาหอมแดงลงไป วันนี้สาเหตุที่พี่ Sribal ใช้หอม2อย่าง เพราะว่า หอมแขกเขาก็จะหวานนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็หอมแดงเราก็จะหอมเวลาผัดออกมานะคะ ความหอมกับความหวาน เขาจะได้ที่ค่ะ เขาจะเข้าที่เข้า ทุกรสนะคะ ครบรส นี่ค่ะ เจียวหอมไปให้ได้ที่ไม่ต้องกรอบนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ใส่หมู3ชั้นลงไปเลย หมู3ชั้นก็เอาส่วนท้องนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ หั่นแบบพี่ Sribal เลยนะคะ พอคำค่ะ พอเราผัดไปแล้วเขาก็จะหดนะคะ หดตัวลง ตอนนี้เราก็จะผัดหมูนะคะ ผัดหมู3ชั้นให้ เป็นเนื้อใสๆก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ให้ใสๆ นี่ค่ะ นี่เริ่มใสแล้วนะคะ นี่ค่ะ ไฟเราก็ยังใช้ไฟกลาง ค่อนข้างอ่อนนะคะ นี่ค่ะ ส่วนผสมใส่น้ำมัน หอยลงไป ใส่ซีอิ๊วขาวใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็พระเอกของเรานะคะวันนี้คือซีอิ๊วดำค่ะพี่ๆเพื่อนๆ พอใส่ลงไปแล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมนูวันนี้ไม่ยากนะคะพี่ๆเพื่อนๆง่ายมากเลยค่ะแต่ว่าขอรับรองว่าอร่อยมากนะคะ หมูหวานแบบนุ่ม แทบจะละลายในปากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะพอได้ที่แล้ว เราไม่ต้องรอให้น้ำแห้งนะคะเราเติมน้ำลงไปเลยแล้วเราจะมาทำการตุ๋นค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราตุ๋นสัก2รอบนะคะ พอน้ำแห้งแล้ว2รอบหมูเราก็จะนุ่มพอดีเลยนะคะนี่ค่ะนี่รอบแรกที่พี่ Sribal ตุ๋นนะคะอันนี้ที่เปิดฝาให้ดูนี่คือรอบที่2นะคะพี่ๆเพื่อนๆ นี่ค่ะพอตุ๋นแล้ว อันนี้คือรอบ2นะคะเราทำแบบ รวบรัดตัดตอน นี่ค่ะรอบ2คือน้ำแห้งได้ที่แล้วน้ำห้วนแล้ว ส่วนผสมอะไรเราได้ทุกอย่างนะคะเดี๋ยวพระเอกของงานของเราก็จะมีอีกนะคะพี่ๆเพื่อนๆพอได้ที่ความนิ่มแล้วได้แล้ว เรามาเติมน้ำตาลมะพร้าวกันค่ะพี่ๆเพื่อนๆนี่คือพระเอกของงานในวันนี้ ที่จะเพิ่มความหวานความหอมความละมุน ของน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คนให้น้ำตาลเขาละลายนะคะพี่ๆเพื่อนๆตอนนี้หอมมากเลยค่ะ นี่เริ่มได้ที่เกิดความเข้มข้นนะคะพอเราใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป น้ำหมูของเราก็จะเกิดความเหนียวข้นๆนะคะ วันนี้พี่ Sribal จะใช้น้ำเยอะหน่อยค่ะจะเอาน้ำไว้เยอะบางคนเขาก็เอาน้ำคลุกคลิกคลุกคลิก แต่เพื่อความนุ่มนะคะเพื่อเราจะเก็บรักษาไว้ ได้นานนะคะเราต้องมีน้ำให้หมูเราชุ่มฉ่ำนะคะ เราเก็บได้นานไว้ถึง 3-4 วันได้นะคะพอเรามาอุ่นก็ยังอร่อยอยู่นะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ค่ะตักเสิร์ฟกันแล้ว หอมๆเลยนะคะพี่ๆเพื่อนๆถ้าเมนูนี้ใครชอบนะคะทำตามพี่ Sribal ได้เลยนะคะแบบไม่กักสูตรเลยนะคะ พี่ Sribal ทำกินประจำค่ะนี่ค่ะดูหน้าตา หอมมากแล้วก็ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำซอสของเรานะคะพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามารับชิมกันเลยค่ะดูพี่ Sribal จะชิมอันไหนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนี่ค่ะ เมนูวันนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ Sribal จัดมันก่อนเลยนะคะ ชอบทานมันหมูนะคะ หุ่นหน้าตาถึงได้เป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆเพื่อนๆสำหรับเมนูนี้นะคะ ใครชอบอย่าลืมทำตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ Sribal ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ Thank you so much for watching. See you next video. สำหรับ การทำหมูหวานวันนี้นะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆ ได้รับประทานหมูหวานแสนอร่อยและถูกใจนะคะ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน จงโชคดีมีความสุขค่ะ แล้วเราเจอกันนะคะ บ๊ายบาย